เปิดลุคเบลล่าใส่ไปร่วมงานแต่งหมากและคิม รู้ราคากระเป๋าแทบพูดไม่ออก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดลุคนางเอกสาวเบลล่า ราณี ที่ใส่ไปร่วมงานแต่งของหมากและคิม รู้ราคากระเป๋าแทบพูดไม่ออก บรรยากาศชื่นมื่นในงานแต่งของพระเอกนางเอกดัง หมากปริญและคิมเบอรี่ ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ อบอวลไปด้วยความรัก โดยในงานแต่งหมากปริญและคิมเบอรี่ มีเพื่อนพ้องวงการบันเทิง แห่มาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง รวมไปถึงทางด้านนางเอกสาวเบลล่า ราณี ก็ได้ไปร่วมงานด้วย ทางด้านเบลล่า ราณีได้มาในลุคสาวหวาน ธีมชุดสีชมพูฟ้า สวยสง่างามแบบไม่แย่งซีนเจ้าสาว และอีกหนึ่งสิ่งที่สะดุดตา เห็นที่จะเป็นกระเป๋าที่ทางด้านสาวเบลล่า ราณี ได้ถือไปงานด้วย ซึ่งเป็นกระเป๋าแบรนด์เฟนดิ ที่เจ้าตัวเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็น brand ambassador ของเมืองไทย โดยกระเป๋าเฟนดิในรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองแสนเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สมฐานะพรีเซนเตอร์เลยค่ะ